เรียกว่าสถานการณ์น้ำบ้านเราขณะนี้เหมือนมีสองสถานการณ์ซ้อนกันอยู่คุณนิสาการท่านผู้ชมครับในบางพื้นที่ที่ฝนตกเป็นพื้นที่เสี่ยงราบลุ่มต่ำคงต้องระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเขื่อนที่ขนาดใหญ่โดยเฉพาะทางเหนืออย่างเช่นเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนภูมิพลซึ่งถือว่าเป็นเขื่อนสำคัญเลยในอ่างเก็บน้ำที่จะมีการระบายน้ำมาช่วยเหลือชาวฝั่งทางด้านของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับยี่สิบสอง
ค่ะ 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 ค่ะ
จังหวัดตอนนี้สถานการณ์น้ำในเขื่อนยังน้อยอยู่ท่านนายกก็ยังเป็นห่วงเหมือนกันนะครับบอกโดยเฉพาะเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์น้ำเหลือไม่ถึงประมาณร้อยละแค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับของความจุทั้งหมดยังไงคงต้องใช้น้ำอย่างประหยัดกันก่อนต่อไปนะครับในช่วงเวลานี้จนกว่าจะผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้มีน้ำเกินครึ่งอ่างเก็บน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้มีความปลอดภัยในการในช่วงของหน้าแล้งที่จะมาถึงในปีถัดไปด้วย
ค่ะที่สำคัญก็ต้องเฝ้าติดตามนะคะการรายงานข่าวในเรื่องของสถานการณ์น้ำจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมไปถึงนะคะจากภาครัฐบาลอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดด้วยนะคะ
ครับไปดูเรื่องของการอพยพสัตว์ป่ากันต่อนะครับโดยเฉพาะที่อยู่ที่พื้นที่ทุน้ำท่วมของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีครับถือว่าเป็นภารกิจสำคัญเพราะหากไม่ดำเนินการเคลื่อนย้ายก็จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ซึ่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับก็ได้มีการเคลื่อนย้ายออกมาแล้วกว่า แปดพัน ตัวไปติดตามการอพยพสัตว์ป่าออกจากการสร้างอ่างเก็บน้ำได้จากรายงานครับ
การสร้างอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาหรืออ่างเก็บน้ำห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีนอกจากจะต้องทำแผนศึกษาและดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วการดูแลสัตว์ป่าการอพยพเคลื่อนย้ายสัตว์เป็นภารกิจสำคัญของกรมชลประทานที่ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เนื่องจากพื้นที่ที่สร้างอ่างเก็บน้ำเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับอุทยานแห่งชาติสองแห่งคืออุทยานแห่งชาติทับลานและอุทยานแห่งชาติปางสีดา ทั้งสองแห่งเป็นพื้นที่มรดกโลกอาจส่งผลกระทบต่อแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและระบบนิเวศเมื่อระดับน้ำสูงขึ้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของวิธีการของการช่วยเหลือสัตว์ป่าเนี่ย ในช่วงแรกๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เราเริ่มทำที่ยังไม่มีน้ำท่วมในลักษณะนี้นะฮะก็จะแบ่ง การดักจับตามชนิดและประเภทของสัตว์โดยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมจะใช้วิธีประตูกลซึ่งก็จะเป็นลักษณะของกรงดักซึ่งมีหลากหลายขนาดแตกต่างกันไปตามขนาดของสัตว์ป่า ส่วนในส่วนของสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเราใช้วิธีการดักจับด้วยคนเนื่องจากว่าจะมีประสิทธิภาพแล้วก็เราสามารถที่จะหาตัวเขาได้ง่ายที่สุดโดยใช้เครื่องมือง่ายๆเป็นพวกสวิงไม้จับสัตว์หรือเป็นตะข่ายดัก
ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เริ่มทำตามแผนการอพยพและอนุรักษ์ มีการศึกษาแนวทางจากการสร้างเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นแนวทาง มีการเข้าสำรวจพื้นที่ โดยสังเกตจากร่องรอยสัตว์ และนำมาวิเคราะห์ จำแนกประเภทของสัตว์ที่จะช่วยเหลือ โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลาน และกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถจับสัตว์ได้ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ตัว จาก เจ็ดสิบเอ็ด ชนิด มีการแยกประเภท และอพยพนำไปปล่อยในพื้นที่ที่เหมาะสมกับระบบนิเวศเดิมของสัตว์เหล่านั้น โดยต้องคำนึงถึงความอยู่รอดของสัตว์ที่นำไปปล่อย
มันเป็นเหมือนระบบนิเวศเดียวกัน นะครับ เพียงแต่ว่าเดิมเนี่ยมันมันจะอยู่ในบริเวณที่ราบขึ้นไปนะครับ ส่วนพอเราย้ายไปเนี่ยมันอาจจะอยู่บนเนินนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดำรงอาชีพอยู่ได้สำหรับเรื่องมรดกโลกเนี่ยมันเป็นผืนป่าที่มันติดต่อกันอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องว่าสัตว์ต่างถิ่นหรืออะไรนะเพราะมันอยู่ในถิ่นเดียวกันนะครับ
ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โครงการแห่งนี้เริ่มกักเก็บน้ำในอ่าง ทำให้ภารกิจการอพยพและขนย้ายสัตว์ต้องเร่งดำเนินการเคลื่อนย้ายให้ได้มากที่สุด แม้สัตว์บางประเภทจะมีศักยภาพในการหลบหนี แต่หากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มสูง ในจุดสูงสุดของอ่างอยู่ที่ สี่สิบเก้า เมตรจากระดับน้ำทะเล และมีน้ำท่วมกว่าร้อยละเก้าสิบห้า ก็อาจส่งผลให้สัตว์นั้นไม่สามารถหนีทันได้